เอาแล้วนะครับวันนี้พบกับการรายงานข่าวสด ซึ่งมีคลิปจากผู้ชมที่ส่งมากันทางบ้านนะครับ ซึ่งมีคลิปสอนว่าเมื่อคุณเกรียนจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็จะไปรับชมกันเดี๋ยวนี้ไปดูเลย เย้ ลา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 เจอมีของเยอะดีนี่นา <laughs> ของอยู่ในกระเป๋าฉันหมดแล้วหนีเร็ว ลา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 เลอะเจอไม่นะ บ้านฉันโดนเกรียน ของหายหมดเลย ฮ่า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 ฉันรวยแล้ว ฉันรวยแล้วฮ่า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 เฮ้ยนี่คือบ้านของมันใช่นะ ฉันจะระเบิดทิ้งซะฮ่าฮ่าตอนนี้ฉันรวยแล้วเจอนี่เสียงอะไรแปลกๆฮะ มีใครทำอะไรกับบ้านเราว้ายไม่นะ บ้านของฉัน